สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
สุทินังวัตเมทานัง
สุทินังวัตเมทานัง
อาสาวะขยาวหังโหตุ
อาสาวะขยวหังโหตุ
อิทัง
อิทัง
เมทานัง
เมทานัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินัง
อาทินัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
อุปการีนัง
อุปการีนัง
เอตานังโหตุ
เอตานังโหตุ
หนทางอันใด
หนทางอันใด
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำ
ได้กระทำ
อยู่ณบัดนี้
อยู่ณบัดนี้
อุทิศเพื่อ
อุทิศเพื่อ
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บุตรีและบุตรา
บุตรีและบุตรา
สามีภรรยา
สามีภรรยา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไป
ที่ล่วงลับไป
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญกุศล
ส่วนบุญกุศล
ผลทานอันนี้
ผลทานอันนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี้เถิด
นี้เถิด
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
สักยยานิ
สักยยานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สักยยานิ
สักยยานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อา มหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายสัก ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ